ถ้าใครเคยขับรถหรือว่านั่งรถไฟฟ้าผ่านย่านเพลินจิตชิดลมนะครับก็จะเห็นที่ดินเปล่าพื้นหนึ่งที่อยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลชิดลมและก็ห้างเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ที่ใครๆก็นึกว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยเป็นของเครือเซ็นทรัลจริงๆแล้วเซ็นทรัลเนี่ยเป็นแค่ผู้เช่าใช้บางครั้งคราวนะครับที่มีอีเวนต์อย่างเช่นเช่ากางเต็นท์หรือว่าเช่าเพื่อให้เป็นที่จอดรถสำหรับลูกค้าแต่วันนี้ครับเซ็นทรัลอาจจะไม่ต้องเช่าแล้วเพราะว่าได้มีการตัดสินใจเจรจายอมควักกระเป๋าเพื่อซื้อที่ดินแปลงนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ราคา 4,400,000 บาทต่อตารางวากันเลยทีเดียวซึ่งราคาซื้อขายที่ดินใจกลางเมืองเนี้ยที่ราคา 4,400,000 นะฮะก็เรียกได้ว่าทุบสถิติแพงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ทำไมเซ็นทรัลถึงอยากได้ที่ดินแปลงนี้มากนะครับแล้วในอดีตเนี่ยที่แปลงนี้จริงๆแล้วมันคือของใคร และในอนาคตที่แปลงนี้จะถูกพัฒนาไปเป็นอะไร ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากนะครับสำหรับการซื้อขายที่ดินว่างเปล่าใจกลางเมืองอย่างนี้ วันนี้ประชาชาติ Recap โดยผมปาล์มธิตินันท์นะครับก็จะมาเล่าและก็สรุปเรื่องราวของที่ดินแปลงนี้ให้ฟัง ประเด็นเรื่องราคาและก็คนที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้นอกจากจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วนะครับ story ของเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ก็นับว่าน่าสนใจไม่น้อยเพราะเป็นมรดกตกทอดของกลุ่มมหาเศรษฐีซึ่งเป็นตระกูลที่มั่งคั่งตระกูลหนึ่งของเมืองไทยนั่นก็คือตระกูลเทียนประสิทธิ์ตระกูลเทียนประสิทธิ์นะครับก็มีนายเทียนต๋องและก็นางพุ่มเป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลแล้วก็ลูกหลานเลโหลนของท่านก็คือตระกูลโอสถานุเคราะห์เจ้าของโอสถสภาก็เป็นนักธุรกิจที่มีสินทรัพย์ร่ำรวยติดอันดับ1ใน10ของประเทศไทยก็เป็นเจ้าของธุรกิจยาเครื่องดื่มสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพส่วนทายาทรุ่นใหม่ๆอย่างนาทีโอสถานุเคราะห์หรือนาทีวงเกสโนวาเนี่ยเขาก็ไปแต่งงานกับลูกสาวของอากูแกรมมี่ แล้วก็ยังมีลูกหลานตระกูลใหญ่อีกตระกูลอย่างตระกูลสุโกศลที่เขาทำธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์ประกันภัยและก็โรงแรมหลายคนอาจจะรู้จักชื่อของคุณกมลาสุโกศลนะครับเจ้าของเพลง Life and Learn ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณน้อยวงพลูนะฮะซึ่งเป็นศิลปินแถวหน้าอีกคนหนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันส่วนรุ่นหลานเหลนของเทียนประสิทธิ์ก็โด่งดังมากเช่นแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติหวายกามิกาเซ่และก็คุณยุ้ยปภัชยาสิริวัฒนภักดีสะใภ้ใหญ่ของไทยเบฟก็จะเห็นว่าด้วยสถานะของเจ้าของที่ดินแปลงนี้ดั้งเดิมนะฮะก็คงจะไม่รีบที่จะขายสินทรัพย์ของตัวเองขนาดนั้นคุณว่าไหมฮะ แต่ถึงยังไงเซ็นทรัลเขาก็มีเหตุผลที่จะต้องครอบครองที่ดินแปลงนี้เพราะเป็นลานโล่งที่อยู่ติดกับห้างของตัวเองแล้วก็ถูกปล่อยโล่งมานานหลายปีแล้วแล้วเชื่อได้ว่าคงมีการเจรจาขอซื้อมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเจ้าของที่เขาก็คงไม่ได้จำเป็นที่จะต้องขาย เพราะเวลาสุกงอมการเจรจาก็น่าจะจบสิ้นลงเพราะเซ็นทรัลก็มีเป้าหมายที่จะเชื่อมโยงโครงการเก่าและโครงการใหม่ให้เป็น Big Mega Project ดังนั้นจึงมีข่าวลือจากวงในหลุดออกมาว่าแม้ราคาที่ดินจะแพงแค่ไหนตระกูลจิราธิวัฒน์เจ้าของเครือเซ็นทรัลก็ไม่สามารถปฏิเสธหรือว่ายอมปล่อยให้ที่ดินแปลงนี้หลุดมือไปได้ แล้วในที่สุดก็มีข่าวว่าเซ็นทรัลลุ้นปิดเกมจบกันที่ราคา 4,400,000 บาทต่อตารางวา คิดเป็นเงินก้อนก็ประมาณ 7,000 ล้านบาท ก็นับได้ว่าใจเด็ดใจถึงมากทีเดียว และแหล่งข่าวในวงการที่ดินนะครับก็บอกว่าถ้าเซ็นทรัลได้ที่แปลงนี้ไปก็ถือว่าได้เพชรเม็ดงามไปเลย เพราะว่าสามารถต่อยอดอะไรได้อีกเยอะ เพราะว่าที่ดินโล่งขนาด 4 ไร่ที่พูดถึงนี้เนี่ยเป็นทำเลทองฝังเพชรเพราะอยู่ติดริมถนน มีหน้ากว้างพอเหมาะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม มี BTS วิ่งผ่าน แถมยังอยู่ติดสถานีชิดลม และอยู่ใกล้สี่แยกถนนวิทยุตัดกับเพลินจิต อยู่ท่ามกลางความเจริญของตึกสูงระดับ Luxury High End อย่างกรณีเซ็นทรัลเอมบาสซีที่เป็นห้างใหญ่ระดับ World Class นะฮะ เซ็นทรัลเคยซื้อที่ดินสถานทูตอังกฤษตารางวาละล้านกว่าบาท ถือว่าเป็นการทำลายสถิติซื้อขายที่ดินที่สูงที่สุดในยุคนั้น ส่วนด้านหลังก็ติดกับปาร์คในเลิศและก็ศูนย์ wellness ระดับพรีเมียมของเครือ BDMS ในย่านถนนวิทยุ ด้านขวาของที่ดิน นอกจากจะติดกับเซ็นทรัลชิดลมแล้ว ก็ยังติดอยู่กับซอยสมคิด ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนมีเกรดมีฐานะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็มีตึกเพลินจิตทาวเวอร์ของกลุ่มศรีวิกร เยื้องมาหน่อยก็เป็นตึก office building ที่มีรูปทรงเท่มากของกลุ่มไรมอนแรนตระกูลณรงค์เดชและธนาคารกรุงศรีอยุธยาของเจ้าสัวกฤษรัตนรักษ์ เรียกได้ว่าย่านนี้เป็นทำเลไข่แดง CBD ที่ใครมีที่ดินในมือก็ถือว่ารวยไม่รู้จบ และทั้งหมดคือประชาชาติ Recap ในสัปดาห์นี้ ฝากติดตามข่าวสารทางประชาชาติ .net และทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ